สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปู มัณฑนา 49 กะรัตมี 3 ทายาทให้เศรษฐีสวยโกงอายุสามีหลงหนัก เปิดภาพปัจจุบันปู มัณฑนานางเอกขวัญใจหนุ่มๆในยุคอดีตแจ้งเกิดจากเวทีประกวดนางสาวไทยปี 2541 คว้าตำแหน่งขวัญใจช่างภาพและรองอันดับ 2 จากนั้นมีผลงานแสดงละครมากมายเช่นมัจจุราชจำแลงนายฮ้อยทมิฬขุมทรัพย์แม่น้ำแควสายน้ำสามชีวิตเป็นต้นและยังมีงานละครให้แฟนๆได้ชมจนถึงทุกวันนี้ตอนนี้อายุเธออยู่ในหลักสี่พร้อมมีครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นกับภักดีหาญหิมะทองคำและลูกๆที่มีหน้าตาไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่อย่างน้องเฟียสลูกชายคนโตอายุ 15 ปีลูกสาวน้องเพิร์ลและลูกชายคนสุดท้องน้องพอลแต่คุณแม่ปูนะยังสวยเป๊ะปังตลอดเวลาโดยเฉพาะภาพล่าสุดที่เธอได้โพสต์ลงโซเชียลจะว่าไปคุณแม่ปูก็ยังสวยเป็นอมตะไม่ปล่อยให้ตัวเองดูโทรมแม้แต่ครั้งเดียวถ้าแม่ปูจะกรุณาบอกเคล็ดลับสาวๆบ้างก็คงจะดีจะได้มีใบหน้าและหุ่นที่เป๊ะเวอร์เหมือนคุณแม่ปูบ้างโดยก่อนหน้านี้หาญหิมะทองคำเคลียร์ประเด็นขณะนี้เขากับศรีภรรยาปู มัณฑนาอยู่ในสภาวะเตียงหักว่าไม่รู้เรื่องข่าวดังกล่าวช่วงนี้ต่างคนต่างไม่เจอหน้าสำหรับตนแล้วคิดว่าทุกอย่างปกติแต่ยอมรับแยกห้องนอนกับปู มัณฑนาจริงๆเพราะลูกเป็นเหตุโดยเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ทราบข่าวดังกล่าวยังไม่ได้คุยกับภรรยาแต่อย่างไรสำหรับผมปกติแข็งแรงเหมือนเดิมปูยังไม่คุยอะไรกับผมผมยังไม่คุยอะไรกับปูเลย 2-3 วันมานี้ปูถ่ายละครส่วนผมเองไปต่างจังหวัดส่วนใหญ่มีข่าวแบบนี้เขาจะต้องมาเล่าเข้ามาคุยกับผมแต่อันนี้ยังไม่ได้มีการเจอกันไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยต้องรอผมไม่ค่อยอะไรกับข่าวเท่าไหร่พร้อมเจ้าตัวยังยอมรับว่าแยกห้องนอนจริงๆแต่เป็นการแยกห้องนอนที่มีเหตุผลนะโดยเจ้าตัวกล่าวว่าเรื่องแยกห้องนอนอ๋อไม่มีอะไรหรอกลูกมี 2-3 คนมันต้องแยกห้องแยกห้องเรามีหลายห้องมันต้องตกแต่งแบ่งๆกันดูลูกบ้างรวมไม่ไหวถามว่าเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับและวันนี้เรามีภาพครอบครัวนี้มาฝากกันแค่เห็นภาพก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นน่ารักของครอบครัวนี้แล้วครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ